ขบวนรถไฟชานเมืองนะครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับกำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4147 นะครับ อันนี้จอดอยู่ที่ หัวรถจักรนะครับจอดอยู่ที่อาคารหลังใหม่นะครับ อาคารหลังใหม่ของสถานีบ้านโป่งนะครับสวยงามเลยทีเดียว กำลังจะออกเดินทางนะครับ Alsthom 4147 นะครับทำขบวน 351 นะครับรถไฟชานเมืองนะครับ เคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับสำหรับขบวนรถไฟชานเมืองที่ 351 ธนบุรีราชบุรีนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ